สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้มีโอกาสได้นำบัตรธนาคาร 60 บาท อันนี้มา ให้ชมกันนะครับ มารีวิวให้ชมกัน แล้วก็จะบอกรายละเอียด ที่เคย ทำคลิปไปเมื่อสักพักหนึ่งแล้วนะครับว่า ทำไมถึง เรียกธนบัตรนี้ว่าบัตรธนาคารนะครับ และความแตกต่างของบัตรธนาคารเป็นยังไงนะครับ สำหรับวันนี้นะครับจะ มาอธิบายเรื่อง บัตรธนาคารนะครับ บัตรธนาคารนะครับ อันนี้คือบัตรธนาคารราคา 60 บาทนะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 นะครับ เฉลิมพระชนมพรรษาครบ 5 รอบนะครับ เป็นบัตรธนาคารนะครับ เราเรียกว่าบัตรธนาคารนะครับ ขนาดนะครับ ขนาดของ บัตรธนาคารเนี่ยก็เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ สี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ 15.9 คูณ 15.9 เซนติเมตรนะครับ 15.9 เซนคูณ 15.9 เซนนะครับ ด้านกว้างด้านยาวเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ ด้านเท่ากันนะครับ ข้อมูลบัตรธนาคารเนี่ยนะครับ ก็เป็นบัตรธนาคาร ตอนที่นะครับ ตอนนั้น วาระนั้นก็เป็นวาระที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ทรงเจริญพระชนมพรรษา 60 บริบูรณ์ในวันที่ 5 ธันวาคม พ.ศ. 2530 นะครับ แล้วก็ธนาคารแห่งประเทศไทยเห็นสมควรออกบัตรธนาคารเพื่อเฉลิมพระเกียรตินะครับ ในสมัยนั้นนะครับ ซึ่ง ธนาคารแห่งประเทศไทยได้ออก บัตรธนาคารชนิดราคา 60 บาท โดยออกแบบใหม่นะครับ ในวันที่ 3 มิถุนายนนะครับ 2530 แล้วก็ประกาศให้ใช้ในวันที่ 8 มิถุนายนธันวาคม 2530 นะครับ ราคา 60 บาทนะครับ ใช้เป็นธนบัตรหมุนเวียนได้นะครับ อันนี้จะมาเข้าเรื่องกันนิดนึงคือที่เอามาวันนี้คือจะมาบอกให้เพื่อนๆมีข้อมูลเพื่อนๆบอกว่านะครับว่า บัตรธนาคารนะครับต่างกับธนบัตรนะครับ บัตรธนาคารต่างกับธนบัตรยังไงนะครับอันนี้มาฟังข้อมูลกันนะครับ อันนี้ไม่ได้เอามาทำคลิปซ้ำนะครับ แต่ เอาบัตรธนาคารอันนี้มา บอกข้อมูลกันนิดนึงว่าการที่เราทำไมถึงเรียกว่าบัตรธนาคารทำไมตรงนี้ไม่พิมพ์ว่า ธนบัตรนะครับ ธนบัตรนะครับ ธนบัตรหรือว่า รัฐบาลไทยอะไรทำนองนั้น เพราะธนบัตรทุกธนบัตรที่เราเห็นน่ะ จะพิมพ์ตรงนี้ว่าธนบัตรหรือว่ารัฐบาลไทยนะครับ แต่อันนี้พิมพ์คำว่าธนาคารนะครับ บัตรธนาคารนะ60 บาทนะครับ แต่มาดูข้อแตกต่างระหว่างบัตรธนาคารกับธนาคารกันนะครับจากธนบัตรนะครับ บัตรธนบัตรออกโดยนะครับ ถ้าเป็นธนบัตรเนี่ยจะออกโดยรัฐบาลนะครับ เห็นได้จากที่ด้านหน้าของธนบัตรจะพิมพ์คำว่ารัฐบาลไทยนะครับ คำของธนบัตรทุกธนบัตรนะครับ จะพิมพ์คำว่ารัฐบาลไทยนะครับ ยกตัวอย่างให้ดูนิดนึงนะครับ หยิบมาใกล้ๆตรงนี้เลยครับ นี่นะครับยกตัวอย่างให้ดูนะครับนี่ครับ ถ้าเป็นธนบัตร นะครับ จะมีคำว่ารัฐบาลไทยนะครับคือถ้าเป็นธนบัตรจะออกโดยรัฐบาลไทยนะครับออกโดยรัฐบาลนะครับต้องพิมพ์คำรัฐบาลไทยและจะเห็น กันจนคุ้นเคยครับว่าเป็น แต่ บัตรธนาคารออกโดยธนาคารนะครับออกโดยธนาคารธนาคารที่ออกบัตรจะได้รับรองนะครับมูลค่าของบัตรธนาคารแต่ละฉบับไปนะครับ ผู้ถือบัตรธนาคารสามารถนำไปขึ้นเงินได้ที่ธนาคารของ ผู้ออกบัตรนั้นๆนะครับ ซึ่งในประวัติศาสตร์มีการใช้ เงิน ตราของไทย เราก็เคยเห็นธนบัตรต่างๆต่างประเทศออกมาโดยธนาคารต่างชาติก็มาตั้งในประเทศไทยเช่นธนาคารอินโดจีนธนาคารคาชาเตอร์นะครับธนาคาร HSBC อะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งธนาคารต่างชาติเหล่านั้นนะครับก็ ถูกใช้กันเฉพาะกลุ่ม ลูกค้าธนาคารตั้งแต่ปีพ.ศ. 2433ครับพ.ศ. 2433นะครับพ.ศ. 2433ในยุคนั้นรัฐบาลก็ยังไม่มีการออก ธนบัตรมาใช้นะครับ จนเมื่อรัฐบาลเริ่มออกธนบัตรมาใช้เมื่อปีพ.ศ. 2445นะครับธนบัตรไทยออกมาใช้เมื่อปีพ.ศ. 2445นะครับธนาคารต่างๆก็จึง เรียกเก็บธนบัตรพวกนี้คืนหมดนะครับบัตรธนาคารเนี่ยคืนหมดนะครับ ตามพระราชบัญญัติธนาคารแห่งประเทศไทยพ.ศ. 2485ซึ่งเป็นปีการก่อตั้งธนาคารแห่งประเทศไทยกำหนดให้ธนาคารแห่งประเทศไทยมีการหรือว่ามีสิทธิ์ในการออกบัตรธนาคารเพื่อใช้ชำระหนี้ตามกฎหมายนะครับ ตั้งแต่ เพียง เป็นบัตรธนาคารของธนาคารเป็นเพียงผู้เดียวในประเทศไทยนะครับ โดยต้องอยู่ในเงื่อนไขที่ประเทศมีฐานะการเงินที่มั่นคงนะครับ จนเป็นที่ประจักษ์แจ้งนะครับหลังจากสงครามโลกครั้งที่2สงบลงไปพ.ศ. 2488นะครับธนาคารแห่งประเทศไทย ได้ติดต่อกับบริษัทโทมัสนะครับโทมัสของประเทศอังกฤษนะครับ ให้ออกแบบบัตรธนาคาร5ราคานะครับ ออกมา5ราคาเมื่อปีพ.ศ. 2488นะครับคือ1บาท5บาท10บาท50บาทและ100บาทนะครับ แต่ครั้งนั้นไม่ได้ทำการจัดพิมพ์เกรงว่า ประชาชนจะสับสนระหว่าง ธนบัตรที่หมุนเวียนอยู่กับบัตรธนาคารนะครับก็จึงไม่ได้ออกมาใช้นะครับจึงไม่ได้ออกมาใช้นะครับจนกระทั่งปีพ.ศ. 2530 นะครับ ธนาคารแห่งประเทศไทยได้ออกบัตรธนาคารฉบับนี้นะครับเนื่องในวโรกาสเฉลิมมงคล เฉลิมพระชนนะครับพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ครบ 60 พรรษานะครับ ออกแบบและผลิตโดยโรงพิมพ์ในประเทศไทยนะครับ ขนาดของบัตรก็เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับมีความกว้างความยาว 19.9 15.9 คูณ 15.9 หรือว่า 159 มิลคูณ 159 มิลนะครับ คำว่า 159 ทำไมถึงทำขนาด159 มิลนะครับเลข 1 คือ การออกบัตรธนาคารครั้งแรกของธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับนี่คือเลข 1นะครับถ้าเลข 5 คือ หมายถึงพระชนมพรรษาครบ 5 รอบส่วนเลข 9 คือในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับเพราะนั้นจึงออกแบบบัตรธนาคารนี้ 159 มิลนะครับหรือ 15.9 เซน นะครับ แม้ว่าธนบัตรนี้สามารถใช้ได้หรือบัตรธนาคารนี้ใช้ได้ที่ใช้ได้ตามกฎหมายนะครับใช้หนี้ได้ตามกฎหมายเนี่ยแต่ประชาชนส่วนมากแลกแล้วก็ จะไปเก็บไว้ไม่นิยมออกมาใช้นะครับ จึงมักจะเป็น บัตรธนาคารที่ระลึกมากสักกว่าการเอาออกมาใช้หมุนเวียนนะครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลเล็กๆน้อยๆนะครับข้อมูลเล็กๆน้อยๆที่เอามาบอกกันว่าระหว่างบัตรธนาคารกับธนบัตรแตกต่างกันยังไงนะครับอันนี้ก็อ่านมาจาก ข้อมูลและข้อความจากราชการนุเบกษานะครับ ก็เอามาให้เพื่อนๆได้ เรียนรู้กันนะครับบางท่านอาจจะงงว่าทำไม ถึงมีคำว่าบัตรธนาคารทำไมไม่ใช้คำว่าธนบัตรหรือว่ารัฐบาลไทยเพราะ ธนบัตรไทยทุกอันจะเป็นคำว่ารัฐบาลไทยกับ ธนบัตรนะครับแต่อันเนี้ยจะใช้คำว่าบัตรธนาคารก็อย่างที่เล่าให้ฟังนะครับเป็นบัตรธนาคารที่ออกโดยธนาคารถ้าธนบัตรก็ออกโดยรัฐบาลนะครับก็เป็น เรื่องราว สั้นๆนะครับมาให้ความรู้กันนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับการติดตามชมและรับฟังกันมานะครับก็เอามาเล่าให้ฟังมาเรียนรู้ให้ฟัง ประสบการณ์อะไรก็ออกมาเล่าให้ฟังนะครับ ไม่ได้เอาออกมาเพื่อจะจัดจำหน่ายหรือว่ารับซื้อประการใดนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับวันนี้เป็นข้อมูลระหว่างบัตรธนาคารกับ ธนบัตรที่แตกต่างกันยังไงนะครับแล้วก็ผลิตขึ้นมาในเรื่องในโอกาสอะไร ผลิตยังไงมีความหมายว่ายังไง ขนาดของธนบัตรนะครับ ขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชมกันมานะครับ สำหรับคลิปนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าจะมีธนบัตรหรือว่าเหรียญอะไรก็มารับชมกันต่อนะครับ สวัสดีครับ